สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ น้องกุ้งพอเพียง วาย พี พี Auto นะคะ วันนี้น้องกุ้งมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Vellfire นะคะ รถหรูหรา เอ็ม พี วี นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นระบบ สอง ระบบนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็มาพร้อมไฮบริดนะคะ ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ข่าวดีนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตเพียง หนึ่ง เดือนนะคะ ลูกค้าจะได้หนึ่งเลยดอกเบี้ยพิเศษ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือลูกค้าสามารถจัดได้เต็มนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะพามาชมรถรอบคันกันเลยค่ะ ชมรถรอบคันนะคะ มาชมกันเลยค่ะ มาจากไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ในส่วนของไฟจะมีไฟสองชั้นนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เซ็นเซอร์หน้าจะมีสองจุดนะคะ ไล่มาเรื่อยๆแล้วค่ะ กลางหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ให้อารมณ์แบบหรูหรามากเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านนี้ก็ยังสวยใสเงางามสะอาดเหมือนเดิมนะคะโอเค ถัดมาค่ะ มาในส่วนของล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนล้อจะเป็นเป็นยางมิชลินนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะ ไล่มาดูในส่วนของสีรถนะคะ สีรถของเราก็คือเรียบร้อยสะอาดไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ กุญแจตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ เป็นระบบ Push Start Smart Entry นะคะ วิธีการเปิดล็อกของเขาก็ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเพียงแค่เราพกกุญแจไว้ใกล้ๆตัวนะคะ วิธีการปลดล็อกคือเราสอดมืออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะล็อกนะคะ เราก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ ระบบก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ ประตูผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นออโต้นะคะ สามารถเปิดได้สองแบบนะคะ คือกดจากรีโมทหรือว่ากดจากประตูได้เลยนะคะ กดจากประตูก็คือกดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะสไลด์เป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะคะ โอเคค่ะ มาในส่วนของ ด้านท้ายกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมในส่วนของภายในกันนะคะนี่นะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ Vellfire นี้เห็นชัดเจนมากเลยนะคะ มาในส่วนของอที่คาดโครเมียมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้โลโก้โตโยต้านะคะ สัญลักษณ์ของไฮบริดก็คือจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นี่เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดไม่พอนะคะ ตัวนี้มามีมาพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็ไฟทับทิมนะคะ ตอนกลางคืนนี้มองเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามครบพร้อมนะคะ สวยงามแต่งให้ครบเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันต่อค่ะ ด้านในข้างหลังนะคะ ชื่ออันนี้ไม่ใช่อัตโนมัตินะคะ เป็นอัตโนมือนะคะ ตัวนี้อ่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันต่อนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะด้านหลัง ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถพับแขวนได้นะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็สามารถเก็บของนะคะ จุของได้เยอะของตัวพรมกระดุมมีมาให้พร้อมนะคะ อันนี้จะเป็นเข้ารูปทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แบตเตอรี่แล้วก็แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ของเรามีครบอุปกรณ์อยู่ครบนะคะ กุญแจมาพร้อมครบสองดอกทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของการปิดฝาท้ายนะคะ เราไม่ต้องปิดแรงนะคะ เพราะว่าในส่วนของประตูฝาท้ายเป็นระบบดูดนะคะชมด้านในกันต่อเลยนะคะ มาเลยค่ะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ แผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นแผงประตูบุด้วยเบาะนะคะ สีครีมนะคะ ลายไม้ ลายไม้ของเขาก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะ สภาพคือยังสวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของแผงกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผงกระจกควบคุมทั้งสี่บานเลยนะคะ จะเป็นออโต้ทั้งหมดสี่บานนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อกปลดล็อกนะคะ ถัดมาเรื่อยๆนะคะ มาในส่วนของตัวระบบสตาร์ทนะคะ ตัวนี้จะเป็น start engine นะคะ แค่เหยียบเบรกกดปุ่มตัวนี้ก็จะสตาร์ทได้เลยนะคะ ดูในส่วนของคอนโซลกันต่อนะคะโซลแบบ เอ่อแบบสวยงามมากเลยนะคะ เป็นสีดำเป็นหนังสีดำทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ Airbag เขามีมาให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของเรื่องความปลอดภัยเลยนะคะพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ จับถนัดกระชับมือนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับ โทรศัพท์วางสายนะคะ รับสายได้เลยผ่านทาง พวงมาลัยได้เลยนะคะมาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ สภาพเบาะนี่คือยังสวยมากเลยนะคะ เบาะด้านข้างปีกด้านข้างนี่คือไม่มีทรุดเลยนะคะ สภาพคือยังสวยๆใช้งานได้นะคะ ส่วนของวิทยุนะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวนี้จะเป็นของ Pioneer มาพร้อมตัวรถนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ แอร์ แอร์ เป็น แอร์ ออโต้ นะคะ แยกโซนได้นะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดลงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะ เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะคะ แล้วก็ ปุ่มทั้งหมดนะคะ สัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วยระบบเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นโหมดไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มป้องกัน ถนนลื่นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้เป็น Eco Mode นะคะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องอ่าเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บของเก็บเหรียญนะคะ ในส่วนของอ่า ลายไม้นะคะ คือ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพคือยังสวยมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ สามารถวางได้สองแก้ว ตัวนี้ก็เป็นชั้นวางโทรศัพท์ได้อย่างดีเลยนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บเพชรเก็บพลอย เก็บเงินเก็บทองได้หมดเลยนะคะ ช่องตรงนี้สามารถจุของได้เยอะเลยนะคะ อ่ะ ลืมบอกไปอีกอันนึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อตัวเก็บของนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะพาไปชมด้านหลังกันต่อนะคะ ข้างหลังตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งพามานั่งเลย เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็ยังเบาะนั่งสบายมากเลยนะคะ โอบกระชับเราดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สมมุติว่านั่งระยะทางไกลนะคะ ตัวนี้มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่ว่าที่วางน่องนะคะ สามารถเอ่อ กดขึ้นมาได้เลยอ่า สะดวกสบายมากเลยค่ะนะคะ มา เอนเอนตัวยาวนอนหลับสบายเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ ตัวฟังก์ชันนะคะ หน้าจอ ดี วี ดี นะคะ สามารถดูหนังผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากจริงๆ ความบันเทิงครบครันนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ห้ามพลาดรถคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์สามตอนนะคะ ที่น้องกุ้งบอกว่าแยกโซนได้นะคะ ด้านกลางแล้วก็ข้างหลังนะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของเรื่องความร้อนเลย ตัวนี้เขาให้แบบ เย็นอยู่แล้วนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับพัดลมนะคะ ออโต้ ปรับอุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยนะคะนะคะ โอเค ในส่วนตรงนี้นะคะ เห็นไฟ เห็นไฟไหมคะ ไฟตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือก เลือกไฟได้ถึง สิบหก สีนะคะ แล้วก็นะคะ ถัดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นซันรูฟนะคะ น้องกุ้งมองว่าอันนี้นะคะ สวย สวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลย สมมติว่าท่านใดจะไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการรับอากาศบริสุทธิ์นะคะ สามารถเปิดรับอากาศได้เลยนะคะ วิธีการเปิดก็ไม่ยากนะคะ เกิดอย่างนี้เลยกดแช่ไว้นะคะ อ่า แป๊บ อ่า สามารถขึ้นไปชมอากาศด้านบนได้เลยค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการปิด อ่า ปึ๊บ ชึบอ่า เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะนี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆจริงๆเลยนะคะ ให้ดูสภาพเบาะกันเลยนะคะ จะจากกันเลย หรือว่าท่านไหนที่อยากดูแบบ เรียวๆกว่านี้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ อ่า ถ้าไม่ใช้นะคะ เบาะแถวสามสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็ พับเก็บได้แล้วก็จุของได้ได้เยอะเลยนะคะ จักรยานได้ถึงสามคันเลยนะคะ เรา ชมรถทั้งภายนอกภายในแล้ว เดี๋ยวน้องกุ้งจะมาทวนรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในส่วนของตัวเจ้า Vellfire นั้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่หน้ารถกันเลยค่ะ หลังจากที่เราชมรถรอบคันกันไปทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งภายนอกภายในย้ำกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VELFIRE ตัวนี้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ซี ซี นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 น้องกุ้งนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย หรือว่าท่านใดอยากสนใจอยากทดลองขับนะคะ สามารถมาหาเราได้ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะ เต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะ ท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถ add ไลน์น้องกุ้งนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งส่ง location ให้มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ